ไม่อะไรนะ ไม่กล้ากิน แหม โธ่ เกิดได้แล้ว ไม่ได้กินกับดารานะไม่ได้กินกับผู้ว่าไม่ได้กินกับดารานะเอามา เลยมากินข้าวกัน เฮ้ยมากินข้าวไม่ต้องใส่เสื้อซ้อนแสงเลยนะ ถอดเสื้อก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่เสื้อซ้อนแสงหรอก กินถอดได้แล้วแต่เราแหละถอดป่ะ ถอดเถอะไม่ต้องถอดไม่ต้องใส่หรอกมันดู เดี๋ยวมานั่งเลย หิวข้าวยังเนี่ย ที่หลังมารอที่หลังไม่ต้องให้มารอเสียเวลาแล้วเนี่ย อะไรนะ เจอที่ไหนสวนไหน อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหม ปกติวันที่ทำงานไหมนะ ต้องทำเสาร์อาทิตย์เลยป่ะ เดี๋ยวรอท่านรองจากพันหน่อย หิวยังเอ้าอยากกินอะไร อันนี้มีเกี๊ยวน้ำด้วยนะเดี๋ยวขอเปิดก่อนนะ เดี๋ยวมีใครบ้างเดี๋ยวดูชื่อก่อนดิ กัญชนา นี่เราเจอใช่ไหมแก้ว คนนี้เป็นคนที่ไปช่วยเด็กหอวังไง
อ๋อ
ที่น้องเขาโดนแล้วนี่เข้ามามีไหวพริบ ก็ช่วยได้ต้องจับได้แล้ว แล้วไปชี้ตัวเขาเปล่า เอาไม่ต้องไปชี้ตัว ก็ดีนะไหวพริบ อ๋อ
รู้จักครับ
โอเค
เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
พนม อยู่ไหนนะ ไม่ทำงานอะไร กวาดหรือเก็บ อ๋ออยู่สวนอันนี้คือกวาด นี่คือสวนแล้วอยู่ที่ไหนครับ อ๋อ โอเค เฮ้ยแกะกินได้เลยเนาะตามสบาย บ้านอยู่ไหนเนี่ย ไม่อะไรนะ ไม่กล้ากิน แหม โธ่ เกิดได้แล้ว ไม่ได้กินกับดารานะไม่ได้กินกับผู้ว่าไม่ได้กินกับดารานะเอามา กินเลยจะกินอะไรข้าวมันไก่จะกินหมูแดง เอาข้าวมันไก่เหรอ แหม บ้านอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเจ้าอยู่ อ๋อเป็นของตัวเองละนี่บรรจุยังเนี่ย อ๋อเอาเลย นี่บรรจุยัง กี่ปีแล้วเนี่ย อ๋อแต่ปีจะรอเลย มันต้องรอกี่ปีวะ รอนานไหมเหรอ ใช่ไหม แล้วพี่ครับพี่ชื่ออะไรนะเนี่ย ชัดชัยอยู่ไหนเนี่ย ชัดชัย ระบายน้ำช่วงนี้มันอยู่เขตนี้เหรอหนักไหมช่วงนี้ แถวไหนหนักลาดพร้าวเหรอ อยู่ฟาร์มลาดพร้าว ทำไมปัญหามันคืออะไรเนี่ย เมื่อวานก็เห็นโอ้โหขยะทั้งลูกมาอยู่ในท่อเลยอ่ะ เอากินเลยนะ แล้วช้อนไข่ช้อนเนี่ย แล้วหนูขอช้อนหนูอยู่ไหน เอาช้อนหน่อยช้อนไม่พอ ได้ยัง โอเคโอเคจ้ะ พี่เป็นข้าราชการหรือเป็น ลูกจ้างบรรจุยังเนี่ย กี่ปีแล้วบรรจุ อ๋อมันต่างไงเนี่ยระหว่างบรรจุกับไม่บรรจุ ต่างเยอะไหม ยังไงเช่นตัวอย่างอ่ะ ไอ้น้องมาเก็บขยะ นี่ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย ได้เกษียณยังไง บ้านอยู่แถวนี้ไหม อ๋ออยู่ในคลองตรงนั้นเลยสบายเห็นปัญหาเลย ว่าปัญหามันคืออะไรของลาดพร้าวเนี่ย ขยะเยอะ แต่น้ำมันก็ไม่ค่อยไหลเนาะ ดีไหมอยู่กทมลูกกี่คนเอง โตหมดยัง อ๋อ เรียนโรงเรียนอะไรกทมไหม แล้วให้มันได้อะไรพิเศษกับคนอื่นไหม เบิกได้ได้ครบหมด
เอาละครับคุณผู้ชมอยาก
แต่พอบรรจุแล้วพ่อแม่ก็เบิกได้
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้อาจารย์ชัชชาติทานข้าวกับพี่ๆรักษาครับก็เป็นพี่ๆรักษาที่
บรรจุแล้วพ่อแม่เบิกไม่ได้ ของเราถ้าเกิดไม่บรรจุอ่ะ
ปฏิบัติงานอย่างหนักเหนื่อยครับแล้วก็หนึ่งในนั้นมีคนที่ช่วยเหลือนักเรียนใน
อ๋อไม่บรรจุเบิกได้ไหม อันนี้เราเลี้ยงเดี่ยวนะ
โรงเรียน หน้าโรงเรียนหอวังด้วยนะครับที่ผมฝาก
ลูกกี่คน